เดี๋ยวนี้มาว่านแหครับกับน้องมอยและน้องไม้ครับให้น้องไม้เก็บปลาน้องมอยไปตักกล้อง จะได้ป่ะไม่รู้นะ
ได้กิ่งไม้แน่ๆได้กิ่งไม้แน่ๆเนี่ย
ฮะ ไม่เชื่อใจบ้างเลยเหรอ
ร้อนไหม กระโดดน้ำ
ไม่ร้อน ไม่มีแดด พี่ร้อนไหมล่ะ
ไม่ร้อน
มีตอนตกปลามันขึ้นใช่ปะ มันขึ้น
ขนาดตรงกลางนะบ้าน มุมตรงนี้เลย
นี่ก็น่าปีฟ้านะ
อย่างเนี้ย
แต่เรามันขึ้นดีกว่า
เราก็เป็นนักเก่งยืนอยู่ตรง มันขึ้นแล้วไงเมื่อกี้
หมูต้องหันมองฝั่งนู้น
หนูก็เหมือนจะมองนักเก่ง
ไม่
อะไรดำๆอะ
เดี๋ยวก็ตีนก่อน ของปลาไง
ขอบป่า
ทำไมไปก่อนนะน่าจะได้
นี่หัวกะโหลกปลาโลมานะ
ตลกหมา หวานแหทำไมเบี้ยวขนาดนี้วะเนี่ย กดตีนไล่กดตีนแหก่อน
หวานบางขนาดนั้นเลยหรือ
บาเลยจะเบี้ยวไงดู ขอให้เจอนะขอให้ได้นะ โอ้มันเล็กเกยมันเล็กเกยมันเล็กเกยเพียง
ตัวใหญ่เหรอ
ไม่ใหญ่อะเอาสวิงมา
อ่ะคิดว่าหยิบ โยนให้
เดี๋ยวพี่โยนไปให้เอง ตอกความรู้มันอยู่
ถ้าน้ำยุบอีกก็เจ๋วเลยนะ
โอ้นี่พอแล้วเนี่ย
เหมือนที่จะไปจับกันวันนั้นนะ
โอ้น้ำมันแห้งเลย
อย่างนั้นนะ
ปลาช่อนมันโดนปลาช่อนนะ
อย่างนั้นน้ำมันเลย
ปลานิล
ปลานิลหรือปลาเก็ด
ปลานิล
จะหลุดเลย เนี่ยตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ยมันขึ้นเลย
พี่ว่าจะว่าอย่างนี้ไม่ใช่
สรุปไม่ได้
ได้ตัวเดียว
ได้ปลานิลเนี่ยนะ
ได้ตัวเดียว ปลาช่อนไม่ได้ แต่ปลานิล
เหมือนอะเนี่ยตรงนี้
ตรงไหน
เนี่ยเองเลย
ปลาน้อย
น่าสบาย เดี๋ยวก็เล่นใส่ เฮ้ยเขาได้ตัวกันเด้อ
ปลากระซิว
ไหนบอกว่าช่างเวียงมันสามเหลี่ยมเห็นไหม นั่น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 
เฮ้ยปลาอะไรวะ
ซ่อนซ่อน
โอ้น้ำมันลึกนี่วา มันเป็นอ่าวออกแล้วมั้งเนี่ย
ยังหรอก
ไม่อยู่อ่ะ
ไม่ได้อะ
ว่ายังไม่ได้แล้ว
ก็เมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นอยู่ไม่ใช่หรอ
อู้ อะไรวะนะ เหี้ยหรือเปล่าวะ เห็นไหม
ไม่เห็นได้ยินแต่เสียง
ไม่เห็นนะ
นู่นนะ
ได้ยินเสียงเหมือนกัน ข้างๆนี้ดึงเต็มหมด
เนี่ย
ปลาตะเพียนวะไอ้ปลานิน
ตัวใหญ่ปะ
นี่ใหญ่ตัวเท่ากันแล้ว
เป็นเพื่อนกันเปล่า
นี่ไง
ตัวใหญ่กว่า อันนี้ตัวนี้เดียวเอง
เดี๋ยวดูไง อีกหนึ่งตัวครับ ปลานิน ทำไม หลุดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ลวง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป เหลือง่ายมั้ง
นั่นมันใหญ่กว่า
เดี๋ยวกันหน่อยไง
ไม่
คอกเดียวกันมั้ยพี่น้อง
เดี๋ยวสองตัวแล้ว
สองตัวแล้วไปทอดไม่ได้เลย
ได้สองตัวแล้ว
ได้สองตัวไปเองขับไปข้างหน้าเอาใส่ มั่ว
ถีบลงเลย
หยิบเลย
ถีบ ถีบเลยถีบเลย
ที่แบบหน้าซึกลงไปดีเลยก็เดี๋ยวนี้กิน ดูที่จะเป็นวงกลมไหมพี่หวานเลย
บอถึงดอก
ไอ้หวานนั่นเลย
เห็นตัวนะเห็นตัวปะ
ไม่เห็น
น่าลอยหัวอยู่นะ
ไอ้ที่หวานนะท้องไม่หวานเลย
หนูว่าไหมหนูมองไม่เห็นอะ
หวานแหเร็ว
หน้าท้องไปเลยเดี๋ยวเราไปกด
เฮ้ยหน้ามันดำมาเลยน้ำดำเลย
เห็นไหม
เอาเลยวาง
โอ้โหอยู่นู่นนะ
เฮ้ยหน้าท้องเลยวางเลย
โอ้ยดูนะเห็นหัวเลยนะ
ไหนแล้ว
นู่นนะ นู่นนะ
ถึงบอ
เฮ้ย
เดี๋ยวไอ้ปากหวานนี้
เก่งวิ่งเก่งจะ
อุ้ยเม็ดบานเลย เม็ดบานเลย
น้ำลึก
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเม็ดอยู่เนี่ย
ช่างวันนี่เดี๋ย น้ำนะขวาก
ปลาดิ
โอ้โหน้ำมันจัด เนี่ยผมยืนแล้วนะ กด แต่ป่าไม่รู้อยู่เปล่าคุยมันใหญ่อะ นั่นหรอก ลูกคอ
ลูกปลาเต็มเลยไง
เนี่ยลูกปลาเก็บไหมเนี่ย
ไปเร็ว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  โอ้โหของฝังเนี่ยคุณ โอ้โหแล้วมันอยู่ตีนแหเนี่ย
ตอนเราทำงานใหม่ๆเห็นผมตั้งปะ
ฮะ ไม่
ไม่เห็น หัวล้าน
ช่วงนั้นแบบผมไม่ตั้งเลยนะช่วงที่ฝึกงานอะ
หัวล้าน
มีแต่จะออกไปไหนตอนไหนถึงจะหัวตั้ง อันนี้เหมือนที่ช่างเขาตัดผิดเหรอ
โอ้โห
เปิดแฟลชด้วย
เปิด เจอไว้ตั้งนานละ
คนตาไม่ดีเงี้ย เปิดแฟลช บอใหญ่ไป
หัวโน
No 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 no.
เจ๊ปลาเลยปลาลงมาเลย
เฮ้ย ไอตอนมุดไปหัวกูต้องโผล่มาเกลี้ยงกันดิ
โอ้ยมันขึ้นนี่เลยเนี่ย
ไปมึงเถอะ
ไม่พูดถึงแล้วว่าตรงมันก็ไม่ได้กิน
เกงช่างเหมือนจะหลุดตูดเลย
มันลึกด้วยแล้วก็
ไปก่อน
หลุดเนี่ย
เปล่า